สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับฮอดหม้องฮอดบ่อนสถานที่แล้ว นี่ครับสถานที่ สถานที่ รถเราได้มาจอดกันอยู่นี่ครับพี่น้องครับ เอาเอาคือได้คือได้กาเหล็กเฮาสิเวทีเราตั้งอยู่นี่ติ ไปจั่งซี้บ่ โอ้ยพื้นที่แม่พี่น้อง <coughs> มาอึดพื้นที่ มาอึดสถานที่ข้างในแต่ โอ้นี่พี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ย พื้นที่มีแต่แต่อั่นเฉพาะตั้งเวทีที่มันแปลนพี่น้องหลังจากนั้นก็เป็นป่า <laughs> ป่าไม้ไต่ร่มไม้ร่มไรไปเอ้า คนเบิ่งอยู่พุ่นแหละแต่ว่าสถานที่เราอยู่หม้องนี้แหละ เออ ก็สิเป็นสถานที่วัดล่ะพี่น้องเป็นพื้นที่วัด วัด
เอาเอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ครับ reset เริ่มใหม่
แปดสอง ห้าเจ็ดสี่เอ้ย
เอาเริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่เริ่มใหม่ครับเอา เอาใหม่นะครับเบอร์โทรน้องบอย
ศูนย์แปดสอง
กดคนจำ
อืม
ห้าเจ็ดสี่
เป็นหนึ่งที่
อืม
เก้าสองหกสอง
ลบบังหูละกัน
อืม
เออเออ
<laughs> เฮ้ย
เอาใหม่นะศูนย์อะไรนะศูนย์อะไร
แปดสองห้าเจ็ดสี่ เก้าสองหกสองครับ
โอ้ยกับข้าวแม่พี่น้อง
อ่าอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่ง
ศูนย์แปดสองห้าเจ็ดสี่เก้าสองหกสองครับ
นี่กี่กับข้าว
อ่าครับ
ครับ
ตามนี้นะครับพี่น้อง
แม่ครัวเฮ็ดบ่ทันแล้วบ่
ศูนย์หกสองเก้าแปดสี่
แล้วแล้วครับมัน แปดสอง
รถเข้าแม่รถมึงอ่ะ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่
เก้าสองหกสองครับ
เก้าสองหกสองนะครับอ่ะ
เนี่ยโทรศัพท์กู
นี่ครับเบอร์โทรน้องบอยครับพี่น้อง มีอะไรติดต่อมานะครับ
โทรศัพท์ผมไปเดี๋ยวส่งนะครับงาน
งานหรอก
นี่บ่
นี่เรื่องเวทีก็ต้องเริ่มทำการแสดงนะครับ
นี่หลังเวทีบ่นี่
ฮะ
แมนครับนี่ครับหลังเวทีครับ
โอ้
บ่สายเจ็บคนเดียวไป
เอาเอาเอา
รถเขาบ้านแดง
เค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 ครับอ่ะติดต่อไปเลยนะครับน้องบอยตอนนี้ตอนนี้พกโทรศัพท์อยู่ไหมครับนี่ครับ
นี่พี่น้อง
อ่าตอนนี้ไม่ได้พกครับช่วงนะครับประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งหมดแล้วครับพี่น้อง
พื้นที่ นี่ มีเดือนนี่คือเฉพาะตั้งเวทีพี่น้องนี่ ส่วนหลังเวทีให้ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยนี่หลังเวที นี่หลังเวที นั่นกำแพงนั่นห้องน้ำ <laughs> หันบ่มีต้นไม้ก็ถือว่าหลังเวทีถือว่ากว้างอยู่แล้วพี่น้องกว้างอยู่
หลังเป็นต้นไม้นะครับ
อืม
ด้านหน้าติดต่อนะครับ
โอ้ <laughs>
ฮะ เมียนมาหันไม่ได้ต่อไม่ได้ไม่เอเลยเดียวไม่ได้ยางสีครับ หรือพวกบอกบอกบอกคนบอกบอกไอ้ดีบอกข้างไอ้ดีบัง
อืม
อืม ไม่ก็ยางสีคือเรา
พื้นที่นะสสะท้อนสอนพื้นที่กว้าง
ตั้งตั้งเป็นเป็นนู่นเนี่ย
อันนี้ผมคิดว่าหนาเดินนี่น่าจะมีงานอยู่เรื่อยๆเพราะว่าเขาเพิ่นกำลังสร้างอุโบสถเนาะ
อืมอืมอืม
สร้างอุโบสถเดี๋ยวก็อีกหน่อยก็จะยกช่อฟ้าอีกหน่อยก็จะมายังก็
แสดงว่า วัดนี่กำลังพัฒนาขึ้น
ครับกำลังพัฒนา
พัฒนาขึ้น
พัฒนาครับ
เราก็สร้างหอระฆังเราก็สร้างศาลาสร้างโบสถ์สร้างหยังไปเรื่อย
สร้างกำลังสร้างครับ
บอกบอยที่มาบวชเนาะบอกบอย
ๆเออ
เดี๋ยวบวชสิ
โว้ใช่ง่ายว่าถ้าถ้าวัดนี้บอกเลขที่ สองสามงวดติดต่อกันนี่
ขวาละขวา
สีดังไว้สีดังไว้
ขวาหักขวา
วัดใดก็สร้างละ วัดใดก็สร้างถ้าบอกเลขคิวนี่โอ้ยดังไว้เจริญไว้
เจริญไหมเป็น
เจริญไว้
ที่วัดน่ะ
หึ
บอกไปบอกมาคือสองงวดสามงวดเบิ่งโอ้ยจากแม่นอีหยังเป็นอีหยังทั้งเงินทั้งเงินนั่น
ในยุคนี้นี่
ตรงมาก่อน
ยุคนี้นี่ถ้าว่าได้บอกเลขคิวถึง สี่หางวดติดต่อกันนี่เจริญหมดเจริญไว้
ตรงตรงเอาเนี่ย
ตรงจะได้คือเซี่ยวเซี่ยวจังซั่น <laughs> ตรงตรงเซี่ยวเซี่ยวแหละ ตรงเลยตรงเลย นี่ตอนนี้เวทีเขากำลัง กำลัง สิจัดสถานที่ตั้งเวทีครับพี่น้องครับ อ้าวเอาเรียบเรียงเรียบเรียง ตั้งให้ตรงตั้งให้ตรง อ่าคันนี้ก็เดินตั้งให้ตรงคือกันคันนี้ก็ได้ถอยไปถอยไป รถตู้รถลำโพงครับพี่น้องครับนี่
เดี๋ยวทางหนู
หลายบ่ข้องหนูหลายบ่
หลายพอ
โอ้ปาด
แต่ในป่าอ้อยเด้
เออนั่นล่ะหนูมันนี่เนี่ย
แต่แถวนี้เขามีแต่เฮ็ดแน่ป่าอ้อย
นั่นล่ะหนูมันแต่โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่
ไปต้องไปซื้อเขาได้แต่ได้ผู้กับห้ำถุงปุ๋ยหนึ่งบุญ
ครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับน้องพี่น้องเนาะ
เอ้ นั่นล่ะหนูตัวใหญ่หนูอยู่ป่าอ้อยเนี่ย
สวัสดีครับสู้ๆครับทีมงานครับน้องหน่อยทุกคนกำลังใจให้ขอบคุณครับขอบคุณกดเสียงครับ
เทศได้สองครั้ง
แรงสีครับ
แต่เก่ามักเทศดีดีละ
อืม
เบอร์โทรน้องบอยให้ไปนะครับ
กับฟันนะ กับไม้ไผ่
ไปทวนอ่านเบิ่งเอาได้ครับพี่น้อง
เออ
กับฟ้าผ่า
สวัสดีทั้งร้อยสี่แปดท่านนะครับ
นี่ประมาณนี้ครับพี่น้องครับเนี่ย
เดี๋ยวลงจากไลฟ์นี่ผมก็จะไปสอบถามข้อมูลเรื่องไลฟ์สดตอนเช้าครับเพราะว่าได้เปิดการสายอะไรเดี๋ยวโทรไปถามอาจารย์อำนวยครับ
มอง เดินมองที่บ่มีต้นไม้ต้นอะไรคือมองตั้งเวทีพี่น้องเอามื้อนี้บ้านหยังก่อนเหรอ
ว่าได้หรือเปล่า ตาได้ครับนะครับวัดสุกตา
มื้อนี้บ้านหยังก่อน
นะครับ
บ้านหยังมื้อนี้
วันนี้แล้ว
กาลโกแต่ว่ามันเพิ่นมาบ้านมันจะมันเป็นซื้อเก่าเนาะมันซื้อใหม่เป็นอิหยังหมู่ครับ
อ๋อ
ไปเบิ่งในป้ายบ่ครับ
บ้านกาลโก
เนี่ยครับ
แม่
ตำบลหินเหล็กไฟนะครับแต่ว่ามันว่ามันเป็นซื้อบ้านเก่าแต่ว่านี่ซื้อบ้านใหม่ซื้อบ้านนี้บ่ครับ
อืมมื้อนี้วัดบ้านกาลโกครับพี่น้องครับ
เอาพี่น้องนะครับครับเอา
ตำบลหินเหล็กไฟจังหวัดบุรีรัมย์บุรีรัมย์บุรีรัมย์อย่าลืมมาให้กำลังใจนะพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อตามนี้แหละครับวัดบ้านกาลโกครับพี่น้องครับ
ความกอแล้วครับนะครับพี่น้องเอาเอา ทั้งหมดเนาะไม่เหลือทั้งนี้เนาะ
ตำบลหินเหล็กไฟจังหวัดบุรีรัมย์บุรีรัมย์บุรีรัมย์
ไปโรงทานได้ยังพ่อมีผัดหมี่นะ
เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่พอไม่ได้คลิปนะขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ละพล Official ครับพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ